นี่ก็คือสินค้าจากประเทศไทยค่ะ ของไทยจากของไทยหมดเลยนะคะ ยาดมไทยแลนด์นะพี่น้อง สีสัมผัสเพิ่นเนาะรายได้เพิ่นแต่ละมื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อละจักล้านหั้นนะมื้อละจักล้านจักแสนหั้นนะว่าเพิ่นได้นะ
สบายสบาย สบายสบายค่าไฟกับท่านในจ่ายเดือนนี้จะเขาสิตัดตอนใด
เป็นหนี้ค่าไฟ
ที่มียอดค่าไฟ
ขอกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อจ้ามาพบมาพ้อกับสองสลามะนาวส้มเด้อพี่น้องมื้อนี้กามะนาวสิพาไปสำรวจ ร้านค้าน้อยๆในหมู่บ้านอยู่ลาวเนาะ ว่า เพิ่นขายได้นี่ มื้อหนึ่งรายได้เพิ่นได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นได้หลายอยู่บ่เนาะคือลูกค้าเพิ่นก็หลายเด้พี่น้องเอ้ย ลูกค้าเพิ่นนี่แน่นเลยแบบหลายเลยผู้ใหญ่เด็กน้อยเนาะแบบซื้ออุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้หรือว่าของอยู่ของกินอาหารแห้งเนาะ เออเป็นประเภทแบบหมี่ไข่อิหยังอ่าน้ำมูกน้ำมันเนาะอ่าเครื่องปรุงอาหารนี่แหละเออ แล้วก็เป็นประเภทของใช้เป็นกระสอบเป็น ถุงพลาสติกเป็นอิหยัง เป็นหมากพริกแห้งหอมกระเทียมของใช้น้ำปลาน้ำมันซอสอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็คือหลายแฮงเนาะนั่นก็คือ สาวน้อยนานั่นเองเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกลับมาจากไทยเนาะกลับมาจากไทยเพิ่นก็มาเปิดร้านค้า น้อยๆอยู่ในหมู่บ้านเนาะ เออก็คือรายได้เพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้เท่าใดบ่เคยถามบ่เคยนี่เพิ่นเนาะก็ไปถามเพิ่นนำกันว่าเพิ่นได้เท่าใดเนาะเพราะว่า อืมเพิ่นว่าโอเคอยู่เพิ่นว่าน่าสิอยู่ได้อยู่รอดอยู่เพิ่นว่าก็คือโอเคอยู่คือเพิ่นน่ะมีเงินทุนเนาะพี่น้องแต่มะนาวบ่มีเงินทุนคือเพิ่นเนาะ อืม ก็เพิ่นก็โอเคเริ่มไปได้ดีเพิ่นว่านี่นะตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าสิเป็นหวัดเด้อพี่น้องอากาศเปลี่ยนเนาะอากาศเปลี่ยนแบบว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะเดี๋ยวหนาวหั้นนะพี่น้องแบบรู้สึกสิเป็นไข้รู้สึกสิบ่สบายแนวใดก็บ่รู้เนาะตอนนี้ก็หาก็มาแต่เกี่ยวข้าวเนาะไปเบิ่งไปถามเพิ่นนำกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสิว่าใด ไปเด้อพี่น้อง ไปสัมภาษณ์ไปสำรวจ ว่า เพิ่นมาอยู่บ้านจักปีจักเดือนแล้ว เพิ่น <laughs> ช่วงนี้เพิ่นยิงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
เห็นหน้า เอฟ ซี
โอ้
เอฟ ซี เห็นหน้า
เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องแล้วช่วงนี้เพิ่นยิงแหน่จักหน่อยนี่ร้านค้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะรีวิว
เดี๋ยวหัวขางเดียว
มึงดูนี่ มีพริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะมีพริกแห้งมีเห็ด เห็ดนี่คือขายดีขายดีเด้อพี่น้องเห็ดนี่ก็คือแบบว่าเอาไปไปแช่ใส่แกงหน่อไม้เนาะอันนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดใส่แจ่วหมักพริกเนาะใส่แจ่วหมักพริกอ่านี่ของอันนี้เนาะ ของนี่คือขายดีที่สุดเลย ถุงเท่าไหร่ก็ สามพัน กีบบ่ สามพัน กีบอันนี้ก็ สามพัน กีบน้ำตาลถุงละ สามพัน กีบ ຮ້ານຄ້າอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะโดยอ่าเฉพาะแบบว่าคนงบน้อยเนาะพี่น้องคนงบน้อยก็คือโอเคเลยเนี่ยนะอืมนี่เด้อขาดบ่ได้ก็คือถุงมือเนาะช่วงนี้ก็ขาดบ่ได้ถุงมือกับถุงเท้าเนาะพี่น้องคือเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำลงไร่ลงนาเนาะก็ขาดบ่ได้เลยก็คือถุงมือนี่เนาะพี่น้องเออประมาณนี้เลยเนาะ
สองพัน ตีตรงมือตี
ร้านเพิ่นก็ <laughs> นี่แหละร้านเพิ่นเนาะแล้วก็นี่เด้อ
ไป นอนเก็บเงิน
นี่เด้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเด้อพี่น้องขนมขนมล่าสุดเพิ่นก็ขายหยังก่อน
เมียงทอดบ่ละ
เมี่ยงทอดเบิดแล้วขายดับขายดีจนเกลี้ยง
จากไหนบ่ทัน
เกลี้ยงหม้อเกลี้ยงอันกระโตก
เมาน้ำมันเลยเศร้า
เกลี้ยงหม้อเกลี้ยงกระโตกขายดับขายดีพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือหวดนึ่งข้าวบ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่เนาะเหมือนบอกมะนาวนี่เด้อบ้านมะนาวเอิ้นหวดเด้อพี่น้องหวดหวดนึ่งข้าวนี่เนาะแปรงสีฟอกแปรงสีฟันขนมแนวนี้ก็สิขายดีเป็นพิเศษอันนี้ก็ขายดีขายดีทุกอย่างเลยพี่น้องขายดีญ้อนว่าอ่าสิมีอันออกตนญาติโยมหรือว่าพ่อแม่อันพวกยายๆทั้งหลายเพิ่นสิมาใส่บาตรอยู่หน้าร้านสาวน้อยนาเนาะเพราะว่าพระตอนเช้าน่ะพระสิย่างผ่านหน้าร้านสาวน้อยนาเนาะอืมบิณฑบาตหน้าบ้านหน้าตามหน้าบ้านเนาะพี่น้องหน้าร้านสาวน้อยนาแล้วก็สิมาซื้อเอาขนมนมเนยน้ำอยู่ในร้านนี่แล้วก็ใส่บาตรอยู่นี่เลยเนาะนี่ก็สิเป็นปึ้มปึ้มนักเรียนเนาะพี่น้องนี่เนาะปึ้มนักเรียนอันนี้ก็สิเป็นร้อยหน้าอันนี้ก็สิเป็นสองร้อยหน้าปึ้มนักเรียนเนาะแล้วก็สิมีบังสูตรอยู่ข้างหลังเด้อพี่น้องบังสูตรอยู่ข้างหลังปึ้มเนาะอืมหลังสมุดเนาะอันนี้ก็คือห่อเท่าใดอันนี้ห่อสองพันกีบอะเป็นมัด
ปึ๊บ บ้านข่อยเอิ้นปึ๊บ
อันนี้เป็นมัดเป็นมัดอยู่นี่ก็สองพันกีบเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดอยากซื้อไปใส่น้ำมงน้ำใหม่อ่าเป็นแกงเป็นถุงเป็นห่อนก็มีบ่อยากซื้อเป็นแพ็คเป็นถุงก็ซื้อเป็นอันอิหยังเกาะซื้อเป็นอันอิหยังเกาะซื้อเป็นมัดดอยเออเว้าก็นี่เนาะแล้วก็อันนี้ก็สีเสียดเด้อพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่นี่บ้านมะนาวเอิ้นสีเสียดนะพี่น้องเออไข่นี่ก็หน่วย
วัดเนาะ
สามพัน เด้อพี่น้องหน่วย สามพัน อันนี้นี่ใบเท่าใดอันนี้
สองพัน
สิบสองพันบ่เขาเจ้าคือขายยี่สิบห้า
สามบาท
เขาเจ้าคือขายยี่สิบห้าว่ายี่สิบพัน
สามบาทตรงสิติดขอบ
โอ้อันนี้สิบห้าพันบ่เออนี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ลูกทรงลูกชิ้นในตู้ก็มีนะพี่น้อง
เคยเล่า
หึ
เคยเล่า
เคยลาแบบแบบวะ
เคยเล่าเคยเล่า
เออเคยลานี่เด้อเออนี่เด้อพี่น้องนี่เนาะลูกชิ้นแล้วก็ไส้กงไส้กรอกเห็ดสดใส่แกงหน่อไม้เนี่ยพี่น้องเห็ดเข็มอืมเต้าหู้หลอดนี่ก็คือสินค้าจากประเทศไทยค่ะนำเข้าจากประเทศไทยอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อ ของไทยหมดเลย นี่ก็ของไทยจ้ะของไทยหมดเลยนะคะ โอ้เหรอ อืม นี่นะ อันนี้ของลาวค่ะ ภูมิใจนำเสนออันนี้ของลาว
เปียกขอเปียกจับ
อร่อยแซ่บหลาย อ่าอยู่ไทยเอิ้นว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะอยู่ลาวเอิ้นว่าข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้นสีนุ่มๆอันนี้ก็สิเป็นเพอเลยพี่น้อง
โดย
เพอลาว เผอลาว เผอลาว เผอห้ามเพอเลยพี่น้องห้ามเพอเพอบ่ได้
เดินถือขอนรถ
เพอบ่ได้แล้วก็หลายอย่างนะพี่น้องนะขนมเพิ่นนี่นี่กาแฟเพิ่นก็มีเป็นศพเลยพี่น้อง อันนี้กาแฟลาวกาแฟไทยก็มีพี่น้อง
ลาวก็ไปลาว
กาแฟไทยก็มีนะคะกาแฟไทยถุงใส่ศพจะได้นี่
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันเจ็ด
ร้อยบาท
เจ็ดสิบพันเจ็ดสิบพันร้อยกว่าบาทเนาะ อืม อันนี้ก็สิเป็นยาสีฟันนำเข้าจากไทยส่วนหลายนี่ของน่ะของส่วนหลายส่วนหลายก็คือสินำเข้าจากไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ขาดบ่ได้เลยเนาะต้องติดบ้านไว้ กานกแก้ว <laughs> มาเบิ่งพี่น้องหลายแนวเนาะแพบเพิบปู้หลายแนวเลยพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นมีเนาะ โฮซาว โฮซาวปลายพันเนี่ยพี่น้อง โฮซาวปลายพันก็สองพันเป็นเงินเป็นเงินบาทก็ประมาณ ประมาณสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่แหละ นี่เนาะ หลายที่ยังอยู่พี่น้องเอ้ยหานขาไปกันได้เนาะ อู้เนี่ย ซีมได้อีบ่ค่ารีวิวนี่จักขวดจักใด
บ่ไม่ฉีดออกมาถึงใจ
มึงเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็โออิชอกโออิชิเนาะ โออิชิ ไวตามิล ของไทยนำเข้าจากไทย หลายอย่างพี่น้องเออสไลด์สีนำเข้าจากไทยเบิดเนาะ
เนี่ยไปเลยของไทยหรือของไทยที่เป็นตัวภาษาไทย
อันนี้ก็สิเป็น นำเข้าจากไทยคือกันนี่เป็นกระป๋องหรือเป็นห่อหน่อยก็มี
นำเขาแบบ อ่านี่ซื้อมาผลิตอยู่ลาวอยู่นำเขาแบบนี้
อืม นำเข้าจากไทยแต่ว่ามาตีกาฉลากเป็นตัวหนังสือลาวนะ เอค่ะ ห่อเท่าไรนี่ ห่อสิบห้าพันพุ่นน่ะ
สิกินหนังเนี่ยกินสิบห้าพันมันไม่ได้
ปา ที่นะ บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเออ
สามสิบบาท
เคยกินแต่ตอนอยู่ไทยแต่มาลาวนี่บ่ค่อยกินบ่เคยกินเพราะว่าบ่ค่อยมักแต่ว่าขนมอันนี้มักกินพี่น้องเอ้ยแต่บ่มีเงินซื้อ <laughs> แซ่บเด้อพี่น้องเพราะว่ามันออกส้มๆออกส้มๆนัวๆนะเป็นคนมักกินส้มบ่เป็นคนมักกินหวานบ่เป็นคนบ่มักหวานมะนาวบ่มักหวานเด้อพี่น้องมักมะนาวมักส้มเนาะมามา อันนี้ก็แป้ง เย็นๆพี่น้อง แป้งเย็นๆอ่าเศร้าหาพันกีบเนาะประมาณห้าสิบบาทนะจ๊ะ
เกียร์
นี่ของก็สิเป็นประเภทของไทยเนาะของไทยหลายๆพี่น้องเออสไลด์ก็สิเป็นของไทยเนาะอันนี้มะนาวใส่ประจำเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็ดิ นี่เนาะสามสิบ สามสิบพันกีบ อ่าเอียงก็สบู่บุ๋มเนาะพี่น้องเนาะสบู่บุ๋ม นี่ก็ขนมขนมเนาะนี่ก็นมเนยนี่มาม่าไทยนี่พี่น้องนี่เนาะนำเข้าจากไทยเบิดเลยพี่น้องอันนี้ก็อุ้ยรุดแตก <laughs> อันนี้ก็สิเป็นซอสหอยนางรมเด้พี่น้อง ซอสหอยนางรมอันนี้ก็สิเป็นแม็กกี้นำเข้าจากไทยขวดเท่าไหร่นี่ ขวดเท่าไหร่
แม็กกี้
ขวดเท่าไหร่นี่
แปดพัน
สิบแปดพันน้ำมันหอยเท่าไหร่
มันหอยสั
สามสิบพันเนาะ
สามสิบห้าพัน
สามสิบพันน้ำแบงพี่ลูบอกพี่ลูบอยอันนี้ขวดเท่าไหร่นี่ ทิพรสทิพรส
เก้าสาม
สามพันเนาะนี่ อ่าแป้งโกกีนี่ก็สามสิบห้าเด้อพี่น้องทงใหญ่เนาะสามสิบห้าพัน สามสิบห้าพัน
ซื้อเอาเด้อไปทอดที่ไหน
ทอดจีน่าอู้ทอดกรอบช่วงนี้นะอ่าไม่ได้เอามาทอดกรอบที่ไหน
แม่นบอกก็ไปซื้อหันหนึ่งสิบแปด
อืมสิบแปดได้นี่
ห้าถึงสิบหก
เออหันเออมามือนั้นบ่มีของหั่นเด้มื้อนั้นบ่มีของแล้วไปซื้อหานั่นหานแต่ละหานก็ซื้อหลายก็สิขายบ่คือกันเด้พี่น้องหานอีกหานหนึงน่ะมันเอาไปซื้อน่ะสิบแปดแต่ว่าอันนี้นะหานเท่าในนาน่ะคือสิบหกเนี่ยพี่น้องสิบหกพันกีบเนาะหานเพิ่นน่ะซื้อว่าขายถืออยู่เพิ่นเพิ่นเอากำไรหน่อยๆพี่น้องเอาขายให้คนในหมู่บ้านเฮาเองหั้นนะเออไปไฮ่ไปนาไปหัวไปสวนเนี่ย
เหลือเงิน ก็เลยขายกับไม่
<laughs> ใกล้ขึ้นหายกำไรโหดประมาณนั้นแหละพี่น้องอันนี้ก็ห้าสิบเจ็ดพันเนาะห้าสิบเจ็ดพันประมาณร้อยหนึ่งเนาะร้อยหนึ่งเนาะพอดีร้อยหนึ่งอยู่ไทยบ่ฮู้เท่าใดเนาะเพราะว่าบ่เคยซื้อสไลด์มีแต่นายซื้อนะก็เลยบ่งอก็เลยบ่ค่อยฮู้นะนี่
ถึงโล พอดีลอย
โลซาโลซาปลากระป๋องโลซา
งานรักของคนจน คนรวยก็จะไปตาม
<laughs> อาหารหลักของอันชาวนาชาวสวนชาวไร่ไปหอดไร่หอดนาแกะปลากระป๋องออกมา จะเบิ่มจะเบิ่มโอเคประมาณนี้แหละพี่น้องนี่นี่นี่สบู่นี่ยาประเภทยาเพิ่นก็มีหลายพี่น้องยาเพิ่นก็มีหลายชนิดเนาะเป็นที่ผอกที่ฝียาดีบอกดีวัด ยาดีไข
เปิดเนาะ
ยาดีไขยาดีวัดอืมแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่มีคือกันได้พี่น้องหาเจ้าในนานี่
หงไทยกำลังเป็นกระแส
มี อืมผู้ใดก็ต้องพกแต่มันน่ะบ่มัก
บ่ตัวมันกำลังเป็นกระแสตอนนี้หงไทยนะจับดู
อืม
เพราะว่าเลขที่เลขที่ที่มันมีอ่าสารปนเปื้อนนะ
อืม อืม โอ
มันเป็นเลข้ที่ที่อ่าศูนย์ศูนย์
อื ม
อาสามสามสองอันนี้ศูนย์ศูนย์สอ้งสามสามเออกลับกันอยู่
สิมีสารปน่เปื้อนบ่ โอ อือนี่นี่นี่พี่น้อง
มันตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสในแผ่นต่อๆแล้วมัน
เนาะ แต่มันน่าแต่มันน่าบ่มักบ่มักปานใดพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องอ่ายาดม ไทยแลนด์
ก็ไปซื้อสิ
ยาดมไทยแลนด์เด้อพี่น้อง คือจังได๋นะเพิ่นก็ขาย
เออเนี่ยให้มันไว้ก่อน
เพิ่นก็ขายคือกันเนาะ
ขนมแม่
เจ้าเพิ่นขายอันเท่าใดขายเท่าใดก่อนอันนี้นะ
เอาละแม่
เท่าไหร่ก็
มาเลย
สองพันกีบอืม
มาใส่แล้วนี่
สองพันกีบก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะจ๊ะ สี่สิบกว่าบาทก็คือเอ่อมันน่ะบ่เป็นคนมักดมอันนี้ปานใดเนาะเพราะว่าบ่มักดมยาดมเนาะส่วนหลายสิทามักทาแต่บ่มักดมเนาะ แต่ว่าเขาจะว่าหอมแต่พี่น้องว่าบ่หอมเด้พี่น้องบ่มักปานใดเนาะก็คือนี่เนาะโอ้เครื่องเพิ่นหลายแฮงเด้พี่น้องเอ้ยเออหลายแฮงนี่เนาะพี่น้องก็คือมีหลายแฮงเนาะอย่างละเล็กอย่างละน้อยก็คือหลายแฮงหลายแฮงพุ่นน่ะอืมเพิ่นก็เขียนราคาไว้อยู่เนาะ แล้วแต่ยกแพ็คบ่หรือเป็นขวด อันนี้ก็คือน้ำก้อนนะคะ น้ำก้อนถุงเท่าไหร่สามพันบ่น้ำก้อนนี่น้ำก้อนถุงสามน้ำก้อนนี่เป็นของลาวแล้วก็มีไอติมมีกะหลอกกะแล่มนี่พี่น้องบรีดอกรีโดปิปอกปิโป้ได้นี่พี่น้องเอ้ยเย็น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 มาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวหน้ามาแต่ไฮ่แต่นาเนาะผู้ละอันสองอันนู้มีแฮงสดชื่นเด้พี่น้องสิสัมผัสเพิ่นเนาะรายได้เพิ่นแต่ละมื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อละจักล้านหั้นนะมื้อละจักล้านจักแสนหั้นนะว่าเพิ่นได้นะ
สบายสบาย สบายสบายเงินอยู่ในถุงเฮาค่าไฟกับท่านในจ่ายเดือนนี้จะเขาสิตัดตอนใด
กำไรคือสิยัง เป็นหนี้ค่าไฟ
ที่มียอดค่าไฟ <laughs> ตอนนาย
กลับจากไทยมาเปิดร้านขายกลับจากไทยมาเปิดร้านขายของผัดว่าติดหนี้ค่าไฟ
เป็นหนี้ค่าไฟอยู่บ่อยู่ในนี่ละโอ้ยเอาเงินนี่จะนอกจ่ายค่าไฟเนาะมันต้องสแกนจ่ายเนาะบ่พอดีสามแสนค่าไฟสามแสนพี่น้องตู้สามหน่วยค่าไฟสามแสน
เจริญพ รนะโยม เว้ามาน้ำตาสิไหลทุนหายกำไรหดบ่สรุปได้มื้อหนึ่งได้บ่สามล้าน
ขึ้นบ่ได้หายกำไรก็บ่ได้โอนกำไร
มื้อหนึ่งได้บ่สามล้าน มื้อหนึ่งได้บ่สามล้าน
บ่ฮอดห่านทออ่องมือนี่บ่ฮอดสามล้านได้อยู่มื้อละล้านสองล้าน
ได้จักล้าน ได้จักล้านแหละ มื้อละล้านสองล้านสูงสุดได้ฮอดแต่สองล้านสูงสุดฮอดแต่สองล้านบ่อืม
จากมีงานในบ้านมีเทศกาลในบ้าน
รวมทั้งทุนทั้งกำไร เรือรวมทั้งทุนกำไรได้นี่มื้อละสองล้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่ามาสรุปแล้วทุนหายกำไรหด <laughs> ไปย่านแล้วพี่น้อง
ขึ้นบ่หายกำไรบ่โหดอยู่ในหานนี่
อย่างน้อยอย่างน้อยก็
อย่างน้อยมันก็เฮ็ดให้เราได้ปวดหัว
เออ
ตื่นเช้ามาขายยัง
อีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยเพิ่นก็บ่ได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาคือมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ยมะนาวบ่มีแนว
ซื้อหยัง ไปคือเก่า ไปคุจิน่าอยู่
เออไปคือจีน่ายเออไปหาจีน่ายหาหาหาเก็บเห็ดอยู่เนาะเออ
ไปหาหน่อไม้อยู่ปิดหาดไป ปิดหาด
แต่คือมะนาวนี่โอ้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิไปคุดมันแซงเด้อพี่น้อง
อืม
ถ้าติดตามสิไปคุดมันแซงหาน้ำรถอีกน้อยหนึ่งสิไปคุดมันแซงเขาจะเอาคุดปลาไปแล้วบ่จัก
เออ เออ มื้อใดอยากไปไสก็ปิดร้านไปเลยบ่บ่อยู่เนาะเออ ก็คือ
ไปคุดมันแซงอยู่
มะนาวนี่อู้อยู่เรือนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าปีแล้วนี่คุดมันแซงม่วนม่วน
หอบไปพุ่นไปพี้ตลอดเลยเนาะช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวหน้าแล้งหน้าดำเมื่อยปวดแข้งปวดขาไปเบิดพี่น้องก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ฝากไปกดติดตามด้วยนะพี่น้องบ่ได้ลงคลิป
มะนาวน่ะหายมันอยู่พี่น้องให้เพิ่นลงคลิป
สาวลาวน้อยหนาเด้อพี่น้องไปเบิ่งแหน่สิลงคลิปอยู่
ให้ให้เพิ่นลงคลิปบอกเพิ่นลงคลิปเรื่อยๆอยู่นะพี่น้อง
ไปใส่ตุ่มกบไปคู่มือ
อืม
หาบ่มีเวลาถ่าย
อืมบ๊ายบายพี่น้อง